จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวไขว้คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็มชำ้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เมื่อแกเชราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยากําลังจะตรงพื้นแล้วไม่มีสิ่ง